สวัสดีครับ ผมนายวันชัยวงศาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี วันนี้เราได้มาศึกษาดูงานรวมทั้งการตรวจรับงานจ้างของงานจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำบนพื้นที่สูง ของตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่ง ทางสถานีพัฒนาดินเนี่ยได้จัดทำโครงการ จัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ขึ้นมา เป็นแปลงสาธิตแล้วก็แปลงขยายผลด้วยนะครับเพราะว่าจังหวัดกาญจนบุรีจะมีพื้นที่สูงชัน ค่อนจังหวัดเลยนะฮะซึ่งในพื้นที่ที่มีการทำการเกษตรหรือเปิดหน้าดินออกแล้วเนี่ยถ้าหากมีความลาดชันสูงเนี่ย ดินจะเกิดการชะล้างพังทลายได้ง่ายทำให้ทรัพยากรดินเสื่อมโทรม ลงไวกว่าที่ควรจะเป็นนะครับกรมพัฒนาดินเลยมีมาตรการที่จะก่อสร้างงานจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินเพื่อเป็นการใช้ประโยชน์ จากดินและที่ดินหรือทรัพยากรดินและน้ำอย่างยั่งยืน ซึ่งในพื้นที่ ที่มีความลาดชันเนี่ยถ้าหาก เกิดฝนตก เม็ดฝนที่ตกกระแทกกับเม็ดดินแล้วเนี่ย มันจะ พาเอาอนุภาคดินน่ะ ปะปนมากับน้ำแล้วไหลลงสู่ที่ต่ำ ซึ่งถ้าหากพื้นที่ช่วงแนวแนวความลาดเทยาวมากๆเนี่ย อำนาจการกัดเซาะความรุนแรงของการชะล้างพังทลายก็จะสูง เพราะฉะนั้นเบื้องต้น เราได้ทำโครงสร้างของงานจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเป็นตรงนี้เรียกว่าเป็นคันดินแบบที่ แบบที่ห้านะฮะหรือเป็น hillside ditch หรือ เป็นคูรับน้ำขอบเขา นะครับก็คือเป็นการแบ่งช่วงของแนวความลาดเท ให้เป็นช่วงที่สั้นลง เพื่อ จะได้ลดความรุนแรงและปริมาตรน้ำไหลบ่าหน้าดินเนี่ยให้เหลือน้อยลงในแต่ละช่วง เมื่อน้ำ ไหลบ่าหน้าดินเนี่ยไหลช้าลงก็จะมีโอกาสที่จะซึมลงไปเก็บในดินได้ ได้มากขึ้น เหลือน้ำที่ไหลบ่าต่อเนื่องออกไปเนี่ยน้อยลง นะครับซึ่งเมื่ออำนาจการกัดเซาะน้อยลงเนี่ย ความรุนแรงของการพังทลายของดิน ซึ่งน้ำเป็นตัวสำคัญที่จะพัดพาหน้าดินซึ่งเป็นส่วน ที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดมีอินทรีย์วัตถุหรือมีความอุดมสมบูรณ์ของดินมากที่สุดเนี่ยไหลลงไปไหลลงไปสู่เบื้องล่างแล้วแถมไปสร้างปัญหาที่เบื้องล่างด้วยเพราะว่าจะไปตกตะกอนอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆทำให้ประสิทธิภาพและปริมาณการกักเก็บน้ำของแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยลดลง นะครับการทำ เหมือนแนวหลังคาแนวหลังคาที่ยาวมากๆเนี่ยน้ำฝนจะ มีปริมาณเยอะแล้วก็รุนแรงนะมีอำนาจการกัดเซาะสูงแต่เมื่อเรา เราทำ แบ่งพื้นที่หลังคาออกเป็นช่วงๆคือตัดแนวความลาดเทให้เหลือสั้นลงสั้นลงเนี่ย แล้วก็เราจะใช้กล้องในการส่องระดับเพราะฉะนั้นแนวคันดินเนี่ยจะอยู่เป็นแนวระดับอยู่ นะครับเป็นแนวระดับซึ่ง ก็จะทำให้น้ำที่ไหลลงมาเนี่ยลงมาติด ตรงตะพักตรงที่เป็นคันดิน แล้วก็มีโอกาสที่จะซึมลงไปในดินเป็นช่วงช่วงช่วงเป็นการกระจายความชื้น ความ ความชื้นแล้วก็ปริมาณน้ำที่อยู่ในแต่ละแปลงได้อย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งแปลงจริงๆมีปัจจัยค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่จะเป็นตัวกำหนดว่าคันดินหรือ hillside ditch แต่ละคันจะห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณน้ำฝนของในพื้นที่นั้นๆลักษณะ เนื้อดิน นะความร่วนซุยดินเหนียวดินทรายอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นตัวประกอบหนึ่งที่จะใช้เป็นตัวกำหนดว่าระยะ ห่างระหว่างคันดินเนี่ยห่างกันมากน้อยเพียงไร นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแนวความลาดชันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราได้ใช้เทคนิคอันหนึ่งก็คือเราจะใช้ แนวคันดินเนี่ยเป็นแนวบังคับของการปลูกต้นพืชซึ่งเป็นพืชยืนต้นส่วนใหญ่ที่ทองผาภูมิเนี่ย เกษตรกรรุ่นใหม่จะปลูกทุเรียนเพราะว่าถือว่าเป็น พืช จี ไอ หนึ่งของของจังหวัดกาญจนบุรี นะครับเป็นทุเรียนคุณภาพดีนะครับแล้วก็มีราคาสูงกว่าทุเรียนทั่วไปด้วยซ้ำไปนะครับเราก็จะใช้แนวของคันดินหรือ hillside ditch แต่ละคันเนี่ย เป็นตัววางแนวต้นพืชหรือแนวทุเรียน อาจจะใช้แต่ละคันอาจจะใช้ ต่อหนึ่งแถว หรือแต่ละคันห่างกันเนี่ยจะแทรกด้วยแถวทุเรียนสองแถว หรืออย่างไรก็แล้วแต่ประมาณนี้นะครับ นะครับระหว่างนั้น ระหว่างนั้นเนี่ยที่ทุเรียนยังไม่ยังไม่โตนัก เราอาจจะปลูกพืชล้มลุกนะที่นี่ที่นิยมปลูกทั่วไปก็จะเป็นมันสำปะหลังกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เราก็จะใช้พืชเหล่านี้ปลูกในระหว่างแถวของทุเรียน ในช่องว่างต่างๆนะครับก็ ถ้าดีที่สุดก็คือควรจะปลูก แนวหรือแถวของพืชพืชล้มลุกเหล่านี้หรือพืชไร่เหล่านี้ ไปตามแนวความ ลาดชันนะครับไปขนานไปตามแนวความลาดชันนะครับก็คือไปไปเป็นตามแนวระดับ นะครับก็จะช่วยกันป้องกันแล้วก็ชะล้าง แล้วก็กระจายความชื้นความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ย ได้สม่ำเสมอทั่วทั้งแปลงนะครับเป็นการ ช่วยกันใช้หลายๆวิธีทั้งวิธีเขตกรรมวิธีพืชแล้วก็โครงสร้างซึ่งเป็นวิธีทางวิศวกรรมร่วมกัน ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการอนุรักษ์ดินและน้ำการป้องกันการชะล้างพังทลายของของในพื้นที่ทำการเกษตรของเราเนี่ย ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับซึ่ง วันนี้ หัวหน้าวันชัยสิมประเสริฐนะครับ ผู้เป็นเจ้าของโครงการที่ดำเนินการ ก่อสร้างงานจัดระบบแห่งนี้นะครับจะเล่าให้ฟังว่าในกิจกรรมนี้ในแปลงของนี้ มี กิจกรรมอะไรบ้างมีหน่วยนับหน่วยวัดเท่าไหร่
ก็ผมวันชัย สินประเสริฐนะครับ เป็นเจ้าพนักงานการเกษตรอาวุโส ก็มาได้รับทำโครงการ เพราะโครงการจัดระบบรักดินและน้ำชุมชนพื้นที่สูง ก็คือเป็นโครงการที่ต่างจากอนุรักษ์ปกติ เป็นลักษณะของการช่วยเหลือเกษตรกรชาวเขาให้เลิกการปลูกฝิ่นมาปลูกไม้ยืนไม้ยืนต้น ก็จะมีอยู่ทางเหนือ แต่ทางแต่ว่าที่ทำไมมาอยู่จังหวัดกาญจนบุรี เพราะจังหวัดกาญจนบุรีมีพื้นที่ลาดชัน พอพื้นที่ลาดชันในงานจัดระบบที่สูงเนี่ย มันต้องมีความลาดชันประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเข้าโครงการได้ แล้วเวลาจากโครงการจะเริ่ม จะต้องมีการมาคัดเลือกพื้นที่ โดยประชุมชาวบ้าน ประชุมเกษตรกรว่าสามารถ มีแนวร่วมในไหมที่เราจะทำตรงนี้เป็นแปลงสาธิตเนี่ยก็โอเค แล้วก็ มีการชะล้างในพื้นที่ ก็จะเปลี่ยนจากไม้ผล เปลี่ยนจากพืชไร่เป็นไม้ผล ก็จะมาทำโครงการตรงนี้ได้ แต่ถ้าโครงการตรงไหนถ้าปลูกไม้ยืนต้นไปแล้ว โครงการนั้นก็จะเข้าไม่ได้ ก็คือจะงดไป ตรงนี้ก็คือจะเป็นแปลงสาธิต เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ลาดชัน เป็นพื้นที่สปก เพราะในงานจัดระบบทั้งหมดเนี่ยจะต้องลงในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เท่านั้น มันเป็นข้อกำหนดของของทางราชการอยู่ ตรงนี้ที่ที่เรามาจัดตรงนี้ที่เหมาะสมชาวบ้านตรงนี้ก็คือเป็นเงินเป็นแปลงสาธิต ปลูกมันสำปะหลังนะเขาปลูกมันสำปะหลังอยู่ แล้วก็ปลูกข้าวไร่ข้าวโพดเงี้ย เราก็จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้มันเป็นเรื่อง ผสมผสานในเรื่องของไม้ผล ก็เลยมาออกแบบตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีความลาดชันอยู่สองระดับ คือระดับ ระดับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ กับไอ้สิบห้าถึงยี่ถึงถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอเป็นสองระดับปุ๊บ การออกแนว อินไซดิตเนี่ยหรือคันดินแบบห้าแบบหกเนี่ย มันจะต่างกันไป ถ้าเกิดถ้าที่ลาดชันมาก มันจะมีความฟ้างอยู่ประมาณสองเมตรที่ออกแบบอยู่ แล้วถ้ามีความลาดชันน้อยกว่าเนี่ยจะออกแบบอยู่สามเมตร คือฟันคันฟ้างสามเมตร ไอ้คันคูที่ฟ้างสามเมตรเนี่ย ขุดโดยที่การออกแบบ ในการออกแบบตรงเนี้ย ทำไมถึงออกแบบระยะ ระยะมันจะไม่เท่ากัน บางที่ก็ห่างกันสิบเมตร บางที่ก็เก้าเมตร บางที่ก็แปดเมตร การห่างของคันดินเนี่ย มันห่างจากไหน ห่างจากเรื่องของการปลูกพืช ปลูกไม้ผลใช่ไหม ไม้ผลเนี่ยเราจะปลูกเท่าไหร่แปดคูณแปด ใช่ไหม ถ้าสมัยก่อนเป็นยางพารายางพาราก็เจ็ด เจ็ดคูณสาม ฉะนั้นเวลาขุดดินไซดิตเนี่ยแต่ละเส้นจะห่างกันเจ็ดเมตรหมด แต่นี้ ปลูกทุเรียนบางคนเดี๋ยวนี้เขานิยมปลูกสิบเมตร คันดินบางคันก็ต้องห่างสิบเมตร สิบเมตรต่อหนึ่งคันออกแบบมาใช่ไหม คือเวลา เวลาออกแบบนี้มันเป็นระยะห่างของต้น ของของคันเนี่ยมันจะสิบเมตร แต่ระหว่างต้นอาจจะเป็นแปดเมตรได้นะเพราะว่าเรา เพราะเรา ใครเป็นตัวกำหนดก็คือเกษตรกรคุยกันแล้วว่าเอออยากจะปลูกตรงนี้เขาก็จะ เราก็จะขยับให้ บางคนก็ต้องปลูกปลูกกาแฟปลูกกาแฟมันก็ระยะประมาณ อ่ากาแฟเสริมจะได้ตรงนี้ได้นะ ทีนี้ถามว่าเรื่องเนื้อดิน ดินที่จะทำการขุดอินไซดิตหรือว่าคันดินแบบห้าแบบหกได้เนี่ย ต้องเป็นดินเขาเรียกว่าดินเหนียว ถ้าดินทรายก็มาทำอันนี้ไม่ได้ก็เกิดการชะล้างเยอะนะก็จะเป็นโครงสร้างของดินเหนียวและดินลึก ดินลึกคือหน้าดินเนี่ยอย่างน้อยลึก เกินเมตรขึ้นไปเนี่ย ถึงจะขุด ได้แล้วก็บอกชาวว่าบางที่บางพื้นที่เป็นภูเขาแต่มีหินลูกรังเนี่ยมันจะขุดอินไซดิตไม่ได้เพราะว่าเนื้อหน้าดินมันไม่มีนะก็จะก็จะส่วนมากเราก็จะไม่ไม่ได้ไปทำตรงนั้นนะคือกิจกรรมในโครงการเนี่ยในเรื่องของงานจัดระบบรักดินและน้ำชุมชนพื้นที่สูงเนี่ย หนึ่งที่ออกแบบเขาเรียกว่าบ่อดักตะกอนดินมันจะมีอยู่ประมาณสามจุดแล้วก็มีบ่อดักตะกอนดินแบบเป็นสระน้ำคือบ่อดักตะกอนดินมันมีสองอย่างแบบเป็นคันกั้นลำห้วย
มันเป็นฝาย
อ่าเหมือนเป็นฝาย
มันเป็นฝายดิน
แบบที่สองก็คือ ลักษณะเป็นฟางสิบห้ายาวยาว
เป็นบ่อ
ยี่สิบเมตร นั่นคือเหมือนเป็นบ่อคือบ่อดักตะกอนดินตัวนี้หมายถึงว่าปล่อยให้น้ำเข้า แล้วก็น้ำลงนี้แล้วตะกอนดินก็จะไหลพัดพาไปจะออกแบบถึงสองลักษณะ แต่บ่อดักตะกอนดินเนี่ยที่ที่บอกเนี่ย เริ่มแรกเดิมทีเนี่ย ในเขตสิบเนี่ย ไม่มีการออกแบบเรื่องบ่อดักตะกอนดินสมัยของพี่ พี่นิราชก็คือเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการเนี่ยก็คงเป็นออกแบบ แล้ว แล้วผมนะ ก็ได้เป็นคนเขียนเขียนแบบเรื่องบ่อดักตะกอนดินตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นตัวแรกเลยนะตัวแรกในเขตสิบหรือในกาญจนบุรีเนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่ ทุกวันนี้ยังอยู่นะเดี๋ยวพาไปดู อยู่ตรงไหนครับลุงดูตรงสามแยกเห็นไหมสามแยกบ้านก็หรือตรงเลยบ้านลุงกล่องไปหน่อยนะ ตรงนั้นเน่ะเป็นบ่อดักตะกอนดินบ่อแรกเลยที่ในที่ผมทำอยู่ในโครงการเนี่ยทุกวันยังอยู่ไหม เวลาหน้าแล้งเนี่ยจะไม่มีน้ำเลยนะเวลาฝนตกปุ๊บ น้ำจะเริ่มเต็มแล้วมันจะเป็นตัวตัวไปอยู่ในในลำห้วยลำนั้นนะ ซึ่งผมผ่านมาเนี่ย ผมรับราชการตั้งแต่ปีสามสี่เนี่ยสามสี่เรื่อยมาเนี่ยประมาณตอนเนี้ย ผมมาเริ่มทำแปลงอนุรักษ์ที่เนี่ยประมาณห้าปีหลังจากรับราชการนะ บ่อดักตะกอนดินบ่อนั้นน่ะที่ทำมาครั้งแรกที่มันยังอยู่นะน่าจะอยู่ยี่สิบห้าปีเลยนะ ที่ไปดูได้ก็ยังคงคงอยู่และยัง และยังใช้ประโยชน์ในเรื่องของอนุรักษ์ดินและน้ำอยู่ได้ นะทุกคนชาวบ้านไปผ่านมาจะเห็นนะเวลาน้ำฝนปุ๊บจะมีน้ำเต็มเวลาหน้าแล้งน้ำจะไม่มีนะ อ่าอันนี้ไอการที่มีน้ำตรงนั้นเห็นไหมมันจะช่วยซึมซับความชื้นลงไปเรื่อยๆ
ถ้าไม่มีบ่อดักตะกอนไม่มีบ่อน้ำที่เก็บน้ำไว้เนี่ย เวลาฝนตกเนี่ยมันไหลลงไปข้างล่างหมดเลย เพราะฉะนั้นการทำบ่อดักตะกอนอาจจะเป็นในรูปของฝายในการขุดสระ ที่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่หรือตรงจุดตรงทางน้ำต่างๆเนี่ยอย่างน้อยก็ได้เก็บน้ำเหมือนเป็นธนาคารน้ำใต้ดินให้มันซึมลงไปสร้างความชุ่มชื้นให้กับบริเวณนั้นต่างๆออกไปด้วยนะ ไม่ใช่เห็นว่าบ่อแห้งเอ๊ะไม่เห็นดีเลยบ่อมันแห้งแต่จริงๆมันซึมซับน้ำเก็บไว้แล้ว
คือ คือเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยมันไม่ได้ขุดแบบนี้นะมันจะหนาแบบ เป็นทางเดินและเข็นปุ๋ยยาเนี่ยไปใส่ในแปลงแต่เมื่อทำหนักๆเข้าชาวบ้านก็จะ ก็ไม่ปลูกต้นไม้ก็จะทำลายไงปลูกบนแนวคันดินได้กับปลูกตรงชายล่างขอบล่างเนี่ยได้เหมือนกันนะการใช้ระบบพืชคือหญ้าแฝก
ก็พูดก่อนก็ได้
หญ้าแฝกเนี่ยจะปลูกเพื่อป้องกันการชะล้าง
เดี๋ยวไฟมาถึง
แต่หญ้าแฝกจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดก็ในเมื่อเขาเจริญเติบโตแล้วนะ ไม่ใช่พืชพิเศษปลูกปุ๊บแล้วจะป้องกันได้ไม่ได้นะ เราบอกว่าขุดอินทิดิตแล้วเนี่ย มันจะต้องไม่มีการกัดเซาะใช่ไหม แต่แต่ว่าที่ไหนต้องมีการกัดเซาะเพราะอะไรหนึ่ง ในการขุดเนี่ยเราขุดตามแนวระดับที่ต้องใช้กล้องระดับส่งไปไม่คือถ้ามดเราบังคับให้น้ำ จากซ้ายไปขวาน้ำต้องไหลจากซ้ายไปขวา แต่ทุกแปลงผมผมก็ได้บอกแล้วว่าให้เฝ้าระวังนะเรื่องการขุดเพราะหนึ่ง แปลงถ้าปลูกมันนะถ้าขุดอินทิดิตจะหนีไม่รอดในเรื่องการชะล้างตรงนี้เพราะอะไรหนึ่งตอนเราขุดเราเช็คระดับแล้วแต่ตอนฝนตก เราไม่เราไม่ได้อยู่ไงถ้าเราอยู่เราต้องเดินไล่น้ำไล่ตะกอนดินเนี่ยที่พอเราฝนตกปุ๊บ มันต้องมามาชะลงมาพอชะลงมาปุ๊บ มันไหลลงมามันก็จะมาอยู่บนร่องน้ำร่องน้ำที่เราให้น้ำไหลไปไหลเข้าเขาอะไหลไปเนี้ยไหลไม่ได้ดิ เพราะตะกอนดินเนี่ยมันไหลลงมาเป็นช่วงๆพอไหลเป็นช่วงๆน้ำก็เกิดการเก็บกักบนคันดินเก็บกักแล้วก็ไหลลงมาเป็นเป็นริ้วแต่แต่ถ้าไม่มีการขุด
มันกินคนเดียวอีกแล้วนะ มันกินคนเดียวอีกแล้วนะ
ที่ไม่มีการปลูกเนี่ยที่ไม่มีการปลูกมันหรืออะไรเนี่ยขุดแล้วเนี่ยรับรองได้มันจะไม่มีกัดรอยกัดเซาะมันจะ
ไป
ไปตามระดับที่เราบังคับไว้
ครับสวัสดีครับผมเกษตรกรหมู่หกบ้านทุ่งนางพวนชื่อนายแวววิชาชนครับเมื่อก่อนก็ปลูกพืชล้มลุกข้าวโพดข้าว
ข้าวไร่เป็นข้าวไร่ใช่ไหม
ครับข้าวไร่
ข้าวไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
แต่ว่า
มันสำปะหลัง
ทีนี้ก็ครับทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลองพืชยืนต้นดูนะครับ จะได้ผลไม่
พืชที่ ที่ที่ปลูกจะเป็นพืชอะไรครับ
ทุเรียนครับทุเรียนทุเรียนกับกาแฟผสมกันครับ
เป็นทุเรียนนะ ก็คือโครงสร้างหลักที่พืชหลักที่จะปลูกตามโครงสร้าง
ครับ
ของงานจัดระบบคือทุเรียน
ทุเรียน
แต่ว่าทุเรียนระยะมันห่างต้องประมาณแปดคูณสิบเมตรเนาะ
ครับ แปดแปดคูณแปด
แปดคูณแปดเมตรเพราะฉะนั้นพื้นที่มันยังเหลืออยู่ระหว่างนั้นก็
เหลือระหว่างกลางก็ผมจะเอากาแฟเสริม
ปลูกกาแฟเสริมกาแฟได้ใช้ระยะเท่าไหร่
ครับผม ประมาณ ผมจะเอา สองห้าสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบ
ครับครับ
อ๋อก็คือเป็นระยะสองสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบ
ครับผม
ซึ่งผมว่าในปีแรกเนี่ย มันก็ยังมีพื้นที่เหลือเนาะเพราะฉะนั้นเราน่าจะแทรกพืชอะไรไปได้อีก
ครับผม
มันสำปะหลังหรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไหม
ก็ ก็จะปลูกบางทีกาแฟยังไม่โตอะไรไม่โตก็จะปลูกข้าวปลูกข้าวโพดไว้นั่นแหละ
ฮะ อ๋อข้าวเป็นข้าวไร่
ครับ
ครับจริงๆเรา
นี่นะ
เราไม่แนะนำให้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าเนาะเพราะถ้าเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ย
ครับครับ
มันไม่มีสิ่งปกคลุม
ครับครับ
เอ่อหนึ่งเมื่อไม่มีสิ่งปกคลุม
ลงไปน่าจะอยู่ดีก็น่าจะ
มันก็จะเกิดการกัดเซาะของหน้าดิน
เต็มอะไรเงี้ยเดี๋ยวลมพัด
นะไปเปล่าๆ
ครับ
อันที่สองก็คือไอ้สิ่งปกคลุมมันเกิดขึ้นเองก็ได้ก็คือหญ้า
ครับ ครับ
เป็นภาระให้เราต้องกำจัดด้วย
ครับแต่ว่าผมจะเอาข้าวหยอดมันไปให้เป็นฟางเป็นอะไร
อ่า ใช่
ให้มันเป็นปุ๋ยต่อ
ยึดพื้นที่ไว้เลยยึดพื้นที่ให้เต็มห้ามไม่มีพื้นที่เหลือเนาะ
ครับ ครับผม
ถ้ามีพื้นที่เหลือ
ข้าวที่ข้าวไร่
มันก็จะวัชพืชมันก็จะขึ้นเป็น
ครับครับ
ข้าวไร่
ภาระ
ครับ
เป็นภาระที่เราจะต้องมากำจัดต้องมาควบคุมอะไรต่างๆ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเรารีบ ปลูกพืชยึดพื้นที่ก็คือข้าวไร่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นอกจากโครงสร้าง ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำที่เป็น hillside ditch เนาะหรือคูรับน้ำขอบเขาแล้วเนี่ย เราก็จะปลูกทุเรียน
ครับ
ตามแนวของ hillside ditch
ครับ
นะเป็นระยะแปดคูณแปดเพราะฉะนั้นระยะของแนว hillside ditch เนี่ย แต่ละคันจะห่างกันโดยประมาณแปด แปดเมตรนะครับซึ่งเป็นระยะ ระหว่างแถวของ ทุเรียน แล้วก็ ใน ระยะห่างแปดเมตรยังเหลือพื้นที่เยอะมากก็จะปลูก กาแฟเสริมไป ระยะ สองจุด
สองจุดห้า
สองเมตรครึ่งอ่าสองเมตรครึ่งคูณสองเมตรครึ่ง ซึ่งในปีแรกก็ยังมีระยะห่างมากพอ คุณพี่แววก็จะปลูกข้าวไร่
ครับ
แซมเข้าไปรีบยึดพื้นที่ไว้ก่อนก่อนที่วัชพืชมันจะยึด
ครับ
นะครับ ก็เป็นการใช้ประโยชน์อย่าง คุ้มค่าและยั่งยืน
ครับผม
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเป็นการบริหารจัดการที่
ข้าวแล้วถูกต้อง
ที่ชาญฉลาดของของคุณพี่แววด้วย
การใช้ ถูกต้อง
นะครับ
ปลูกพืชต่อไปนี้ก็ต้องปลูกพืชตามแนวระดับ ตามคันดิน
เวลาหยอดข้าวนะ
ครับ
คือมันอาจจะแรกๆอาจจะมาดูขัดๆนิดปกติเราชอบหยอดหรือ ปลูกตามแนวขึ้นลงเนาะ
ครับ
พอเรามีแนว ตามแนวระดับแล้วเนี่ยทีนี้ทั้งแนวพืชทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแนวกาแฟแนวข้าวไร่ที่เราต้องขุดเจาะเนี่ยเราก็ให้ขุด เป็นหลุมไปล้อไปตามแนวระดับนะ
ครับครับครับ
เพราะว่าแค่ แค่การปลูกพืชตามแนวระดับเนี่ย มันก็เหมือนเป็นคันดินซอยย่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 อยลงไปที่น้ำ ฝนมันถูก ฝนตกแล้วถูกชะล้างลงมาเนี่ยแทนที่มันจะไหลปื๊ดลงไปตามที่มันเป็นร่องที่มันอยากจะไป เราก็ทำเอาแนวของ ต้นพืชฝังไว้เป็นชั้นชั้นชั้น เพราะนั้นน้ำก่อนที่จะไหลผ่านมาได้อะมันก็จะปะทะแนวของต้นพืชทุกชั้นทุกระดับ เป็นการเฉลี่ยความชุ่มชื้นไว้ในแปลงก่อนที่เขาจะ เหลือไหลออกนอกแปลงออกไป เพราะเราไม่ คงไม่มีปัญญาเอาน้ำขึ้นไปลด ได้ทุกต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ฝนเมื่อฝนตกมาแล้วเนี่ยเราอยากจะเก็บ ทุกเม็ดฝนหรือทุกความชื้นนะไว้ในในแปลงของเราได้มากที่สุด
ครับครับ ครับผม
เพราะว่า บางทีฝนก็ทิ้งช่วง ฉะนั้นถ้าเก็บไว้ในดินได้เยอะ ก็สามารถสู้แล้งสู้ฝนทิ้งช่วงได้ดีกว่า
ครับผม
ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อมีน้ำไหลบ่าออกจากแปลงน้อยนั่นหมายถึงหน้าดินของเราถูกพัดพาออกไปน้อยด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ก็จะยังคงอยู่ ในแปลงของพวกเรา แถมได้ของแถมก็คือในแหล่งน้ำเนี่ย ถ้าหากว่าการกัดเซาะลดลงหรือไม่มีการกัดเซาะแหล่งน้ำตรงนี้เราก็จะเก็บไว้ใช้ได้นานเท่านาน แต่ถ้าเรายังไม่มีมาตรการอะไรป้องกันนะดินก็ถล่มลงมาลงมากับน้ำพัดพามากับน้ำ สระน้ำนี่ก็ตื้นเขินหรือคุณภาพน้ำเช่นน้ำขุ่น ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำเนี่ยลดลง นะครับ ระบบ การอนุรักษ์ดินและน้ำจึงเป็นระบบที่สร้างความยั่งยืน ความคุ้มค่าให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วไป นะครับ ซึ่งถ้าหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดมีปัญหานะครับก็สามารถสอบถามได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีหรือมาดูแปลงตัวอย่าง ของพี่แววที่หมู่หกบ้านทุ่งนางครวน ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีได้ตลอดเวลานะครับ
ครับครับ
ยินดีต้อนรับคนเข้ามาดูงานนะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
รอน้ำได้บักดักตะกอนดิน แต่ แต่ทาง อุทยานหรืออะไรเขาจะเรียกว่าฝายฝายแมวฝายอะไรแต่เผอิญของเราเนี่ยเรียกอะไรเช็คแดมเพราะเราตัวทำตัวใหญ่ฝ่ามันจะสูงสามเมตรจากจากพื้นพื้นเดิมขึ้นมาสามเมตร คันจะกว้างห้าเมตร แล้วเมื่อทำเช็คแดมเสร็จแล้วเนี่ยตะกอนดินเนี่ยจะลงมาแล้วเราก็มีท่อฝังให้พอน้ำเต็มเนี่ยก็จะพัด คือตะกอนดินจะตกอยู่นี่แต่น้ำจะไหลตามท่อออกไปแล้วก็ปลูกหญ้าแฝกหญ้าแฝกปลูกปลูกเพื่อป้องกันการชะล้างตรงนี้พอโตแล้วเขาก็จะช่วยได้ในเรื่องการกัดเซาะตรงนี้ลงไปแค่นั้นเองเนี่ย
คือจากที่เราไปดูแปลงเมื่อสักครู่นะครับอันนั้นเราเพิ่งก่อสร้างงานโครงสร้างเสร็จ เราได้มีการเตรียมปลูก ปลูกหญ้าแฝกกันบ้างแล้วเรามีการเตรียมหลุมเพื่อจะปลูกทุเรียนนะครับอันนั้นคือคือโครงสร้างเสร็จใหม่ๆเราก็จะเตรียมสภาพพื้นที่ได้อย่างนั้น อย่างที่ ผมได้บอกไว้เบื้องต้นว่า แนวของ ที่เราปลูกตามคันดินต่างๆเนี่ย เป็นไปตามแนวระดับเนี่ย แล้วก็ตรงมุมที่มีการขุดขุดถมเนี่ยมีโอกาสที่จะช้าล้างพังทลายได้ง่ายเราก็จะปลูกหญ้าแฝกให้นะในอันนี้หญ้าแฝกอายุประมาณเกือบหนึ่งปีเราจะเห็นว่ามันแตกมาชนกันแล้วมันคือกำแพงที่มีชีวิตกำแพงที่ป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน เป็นโครงสร้าง ทางชีวภาพอันหนึ่งนะครับที่จะช่วยเกาะยึดหน้าดิน แล้วก็ตอนนี้ เกษตรกรได้ปลูกทุเรียนมาแล้วอายุประมาณหนึ่งปีนะครับ ซึ่งข้อดีของการทำโครงสร้างตามแนวระดับที่เป็น hillside ditch หรือคูคูรับน้ำขอบเขาอะที่ก็ไปตามแนวระดับจะสังเกตเห็นไหมฮะเนี่ยเขาจะวางท่อน้ำหยด ไปตามแนวนี้ด้วย ซึ่งแรงดันน้ำ ของน้ำที่ให้ต้นทุเรียนแต่ละแต่ละต้นเนี่ย มันจะเฉลี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน นะครับ เพราะว่ามันอยู่แนวระนาบเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าเราปลูกเป็นเส้นตรง ซึ่งบางทีอ่ะ มันอาจตรงไหนต่ำที่ต่ำที่สูงเนี่ยแรงดันน้ำจะไม่เท่า ตรงจุดที่ต่ำ น้ำจะได้ได้น้ำเยอะ ในขณะที่ส่วนที่อยู่ที่สูงไม่ได้รับน้ำนะครับ อันนี้คือข้อข้อดีอีกอันหนึ่ง นี่จะเห็นว่าเนี่ยเขาเดินท่อน้ำหยดนี่นะไปตามแนวระดับ นะฮะก็ในระหว่างนี้ก็จะเป็นชานจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกษตรกรขยันเพิ่มอีกนิดก็สามารถที่จะปลูกพืชไร่พืชล้มลุกอื่นๆได้ด้วย นะครับ แต่ทีนี้เขา ยังไม่ถึงฤดูปลูกนะคราวที่แล้วเขาก็ปลูกพืชไปฤดูหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าฤดูใหม่นี้ก็เดี๋ยวพอเข้าหน้าฝนแล้วก็เกษตรกรก็จะปลูกพืชแซม อาจจะเป็นพืชไร่เช่นข้าวโพดหรือมันสำปะหลังอะไรต่างๆอันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ที่ พวกเราเห็นเนี่ยครับจุดที่มีสีดำสแลนสีดำทั้งหมดเนี่ยก็คือหลุมปลูกทุเรียน นะฮะสังเกตได้ดีเขาจะทำเป็นรูปทรงตัววี หันด้านด้านด้านมุมเนี่ย ไปทางทิศตะวันตก เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยแดดที่เนี่ยจะแรงมากคือทุกที่นะฮะแดดแรงทุกที่แหละ แดดจะแรงเพราะฉะนั้น เขาก็จะบังแนวนะฮะบังแนว ช่วงทิศบ่ายให้มากที่สุดแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยให้เขาเปิดรับแสงได้ได้ได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็นอกจากการทำ โครงสร้างตามแนวระดับแล้วเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าพี่น้องเกษตรกรจะจะ ไถพรวนตามแนวระดับ นะครับซึ่งอาจจะใส่เป็นเส้นตรงแต่ว่าก็ฝังความลาดชันไว้ซึ่งถ้าหากว่าแนวของพืชไร่ไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวไร่หรือแม้แต่มันสำปะหลังเองอ่ะถ้าปลูกเป็นแนวฝังความลาดชันเนี่ย หรือปลูกตามแนวระดับแล้วเนี่ย เวลาฝนตกลงมาเนี่ยแต่ละแถวจะดูดซับความชุ่มชื้นเก็บไว้ในแปลงของเราได้ได้เฉลี่ยได้สม่ำเสมอมากกว่า นะครับมากกว่าที่ จะปลูกตามแนวขึ้นขึ้นลงซึ่งเป็นการส่งเสริมให้การไหลการกัดเซาะของน้ำเนี่ย มากแล้วก็รุนแรง อำนาจการกัดเซาะการพังทลายก็จะสูงขึ้นไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหลายๆแปลงนะติดต่อกันอยู่นะครับ มีที่ปลูกฝั่งกันนู้นจะปลูกยางพารานะครับนู้นจะปลูกยางพารา ฝั่งนี้ปลูก ทุเรียนสังเกตง่ายๆตรงจุดที่มีสีดำแสลนสีดำทั้งหมดคือหลุมทุเรียนครับ ที่นี่ใช้ระยะเท่าไหร่หัวหน้าวันชัยครับ
ที่นี่แปดคูณแปดครับ
โดยใช้ระยะแปดคูณแปดเพราะฉะนั้น hillside ditch แต่ละคันจะห่างกันแปดเมตรนะครับ ซึ่ง ซึ่งห่างโดยประมาณนะครับแต่ว่ามันไปตามแนวระดับบางช่วงอาจจะแคบกว่าแปดเมตรบางช่วงอาจจะ
ขึ้นอยู่กับความสูงต่ำ
เป็นช่วงของบางเอก็อาจจะมากมากกว่าแปดเมตรนิดหน่อยเพราะว่าสภาพภูมิประเทศบางทีมันไม่ได้ไม่ได้ราบเรียบใช่ไหมมันก็มีโค้งมีว้าวไปเนี่ยบางช่วงอาจจะความลาดชันสูง พอสูงปุ๊บเนี่ยมันก็ ไอ แนวเนี่ยก็แถวก็จะชิดกันมากขึ้น
ถ้าลาดชันมากแนวคันดินก็จะถี่ลง
ต่างๆเหล่านี้ จะทีมา
ถ้าถ้าไม่ลาดชันมันจะห่างกัน
ถ้าอ่าถ้าความลาดชันน้อยก็คันนี้ก็ห่างอีกนิดแต่ไม่เป็นไร เราเน้นเอาประโยชน์สูงสุดคือแนวระดับ นะครับต่างนี้อย่างต่างเหล่านี้เป็นต้น นะก็เห็นโดยภาพทั่วๆไป